นะฮะ ห้องผลิตข้าวเกรียบ
เมื่อ เมื่อสักครู่นี้เราไปดูการทำซอสมะละกอตอนนี้มาดู ข้าวเกรียบนะฮะนี่ห้องผลิตข้าวเกรียบมะละกอที่สวนละออแม่สอดครับ
ข้าวเกรียบมะละกอนะครับจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ ถ้าได้มะละกอเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ปอกเสร็จแล้วก็จะมาเข้าห้องนี้นะครับ
อืม
อันดับแรกเราก็ต้องมานึ่งก่อน นึ่งให้สุกนะครับ
อืม
จากนั้นก็เอามันเข้าเครื่องนวดนะครับ
อืม
นวดผสมก็จะมีผสมแป้งด้วย เพื่อจะให้มันยึดเกาะกันนะครับ
อืมอืม
จากนั้นเสร็จแล้วก็มาปั้นเป็นแท่ง คือคือตอนนี้เรายังทำมือ ปั้นเป็นแท่งเสร็จแล้วก็เข้า
อ่ะ
ลดอุณหภูมิที่ตู้เย็นนะครับ
อืม
ครับ ก็จะมาลดอุณหภูมินะครับพอดีช่วงนี้ เราผลิตไปหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็
อืม
ไม่เห็น จากนั้นพอลดอุณหภูมิเสร็จแล้วก็มาสไลด์ครับ
อ๋อมีเครื่องสไลด์
มะละกอนี่สุกไหมเราเอามะละกอสุกไหม
ครับ สไลด์ให้เป็นชิ้นนะครับ
อืม
เขาเขาชื่อเขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่ของซีพีของคนข้างนอก
เอ๊ะ อันนี้นะ
ที่เราอบเสร็จแล้ว
เป็นเป็นแผ่นอ่า
สไลด์เสร็จก็มาตู้อบตรงนี้ทีหนึ่งนี่นะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นตู้อบ
อ๋ออันนี้อันนี้อบ
อ่าอบครับ
อบแห้งเลย
ใช่ครับ จากนั้นอบตัวนั้นเสร็จแล้วค่อยเอาไปทอด
อ๋อ
อ่าทอดเสร็จแล้วก็อาจจะมีคลุกผงคลุกอะไรตามรสที่เราต้องการ
อืม
จากนั้นก็เอามาเนี่ยคลุกเสร็จแล้วก็บรรจุครับ
อ๋อนี่ห้องบรรจุอยู่นี่นะ
อันนี้กำลังบรรจุอยู่ครับในห้องเป็นห้องบรรจุครับ
นี่ห้องบรรจุมะละกออยู่ตรงนี้นะ
ครับ
แหวกม่านไปนิดหนึ่งนี่นะพวกกำลังบรรจุ อ๋อนี่ฮะห้องบรรจุมะละกอนะ ข้าวข้าวเกรียบมะละกอ นี่นะ
บรรจุเสร็จก็ซีล
อืม
ซีลเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น้ำหนักที่สามสิบห้ากรัมครับ
อืม ราคา
อันนี้สิบห้าบาทครับ
โอ้ถูกเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะวิธีการทำข้าวเกรียบมะละกอนะ
กินเพลินเลยครับ
นี่นะ แต่ถ้าเราจะทำแบบบ้านๆแบบชาวบ้านเราจะทำยังไง
ถ้า บ้านๆใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เอาไปทอดเองใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมีตัวที่เมื่อกี้อบเสร็จนะครับ
อืม
จากนั้นก็ไปทอดอยาก
อืม
กินเยอะกินน้อยก็ลองกะเอาแล้วก็ทอดนะครับ
นี่อ่านี่ช่างเห็นไหม
ช่างครับ อันนี้ก็ ก็จะมีเรื่องขนาดเรื่อง นั้นอยู่ครับ
อ่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่ชุดใส่ถุงมือยังสะอาดฮะ
ใช่ซีลก็จะเป็นซีลแล้วก็
อันนี้ก็ร้อน
อ่าห้องนี้นี่
ซีลที่ด้วย
ผมว่าใครที่จะลดน้ำหนักมาได้เลยตรงนี้นะเนี่ย
นี่ออกซิเจนจะมือดูดดูดอากาศ
นี่นะ
กันหิวนะครับ
เราก็จะได้ข้าวเกรียบมะละกอเมื่อสักครู่นี้เราไปดู
ห่อละกี่บาทนะห้าบาท
สิบห้าครับ
สิบห้าบาท
ห้าบาท
อันนี้เราจะมีสองรสครับ ตอนนี้ก็คือ มีปาปริก้ากับบาร์บีคิวครับ
อ๋อต่อไปก็มีรสวาซาบิ
ใช่ครับก็จัดจ้านไป